อ่ะ
นิวเคลียร์
ถามเรื่องพี่ฉันแน่ๆว่าแล
โอ้นั่นแหละเออ แต่มันคือ้เรื่องจริงใช่ไหม
วว่าแล้ว
มันคือเรื่องจริงใช่ไหม
เรื่องอะไรคะ
เรื่องที่เรามีแฟนใหม่แล้ว
อย่ายังไม่ใช้คำว่าแฟนหรอกเออ
เออ
เขาก็เพิ่งคือนิวรู้จักคนที่มาจีบพี่อุ้มเขาก็เข้าทางนิว
โอ
เอ้ อเหมือนเคยเจอตามงานอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็แบบจีบได้ไหม นิวก็บอกเออก็เอาสิก็ถ้าชอบก็จีบถ้าแต่ติดไม่ติดไม่รู้นะก็เออลองไปคุยดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จริงๆพอเขามาทางเราแล้วเราต้องไปบอกพี่สาวเรายังไงบ้าง
ไม่บอกเลย ก็คือคุยกับพี่อุ้มตั้งแต่แรกแล้วว่าใช้ชีวิตโสดให้เต็มที่เลยนะ อย่าปิดกั้นตัวเอง เดี๋ยวฉันจะพาไปโรงเรียนคอร์ส
เออ
<laughs> นี่ก็พาไปเรียนแล้วนะโรงเรียนคอร์สแต่ว่าได้คนคุยก่อนไปเรียนอีกก็สงสัยไม่จำเป็นแล้วมั้ง
ยังไงอ่ะ เออไม่แล้วคนที่เขามาคุยทำไมเขาถึงมา ถามเรา
ค่ะ
หรือมาเช็คว่าพี่อุ้มโสดจริงไหมหรือว่าสถาน
เขาเจอนิวก่อนแล้วเขาก็เห็นว่านิวเป็นน้องสาวพี่อุ้มไงเขาก็เลยมาถามว่าแบบ โสดไหมคุยได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใน part ของน้องสาวต้องมีช่วยสแกนยังไงบ้าง
คนนี้คือแบบตัวท็อป
ท็อปยังไงท็อปยังไงท็อปในด้านไหน
ด้านไหนดีอะ ทุกด้าน
อ่ะที่นิวรู้สึกรู้จักเขามานิวรู้สึกว่าเขาเป็นยังไง
เออเขาเป็นผู้ใหญ่เขาเป็นผู้ใหญ่มากเขาเป็นผู้ใหญ่เขาเป็นคนน่ารัก คุยสนุกทำงานเก่งก็คือตัวท็อปอะ
ครบจริงๆนะ
ก็คือครบสำหรับนิวรู้สึกว่าพี่เขาครบแล้วเขาก็เข้าแบบมาเจอนิวเจอแบบที่บ้านอะไรเงี้ยทุกคนก็แบบเอ้ยโอเคกับเขาแล้วที่สำคัญเลยคือพี่อุ้มกลับมายิ้มได้อีกครั้งเพราะเขา
จริงเหรอ
จริงๆ ใช่ ค่ะ <laughs> นั่นแหละใช่ค่ะ
เออเออ
ก็ค่อนข้าง happy เลยคือแบบเห็นพี่อุ้มมีความสุขมากๆอะ
อันจริงๆพอเขาเริ่มคุยอย่างเงี้ยเราได้แล้วพี่อุ้มได้มาคุยกับเราไหมว่าเป็นยังไงบ้างเหมือนว่าได้เปลี่ยนความคิดกันมีไหม
คุยตลอดเขาก็อัปเดตตลอดตั้งแต่เริ่มคุยเลยใครเข้ามาจีบเขาเขาก็เล่าให้นิวฟังหมดทุกคนแต่คนนี้ก็คือมาวินสุด นิวให้คนนี้ผ่านสุด
อ่ะไม่งั้นพี่ถามเมื่อกี้นิวบอกว่าทำให้พี่อุ้มกลับมายิ้มได้แสดงว่าที่ผ่านมาเขา
อืม ค่ะ จะยิ้มยังไงล่ะ
ยังไงเขายังไงนะตอนนั้นสภาพเขาอะจิตใจเขา
แย่มากค่ะก็คือแย่มากก็คือพอมาอยู่กรุงเทพก็คือมาอยู่ด้วยกันอยู่บ้านเดียวกันเงี้ยก็ ร้องไห้ตลอดก็เครียดก็คือเวลายิ้มเราก็รู้ว่ามันยิ้มแต่ปากแต่ตาคงไม่ได้ยิ้มอ่ะทุกอย่างมันไม่มีความสุขเลยแต่ตอนเนี้ยเขาก็เริ่มกลับมาแบบยิ้มได้อีกครั้งเริ่มเป็นตัวเองอีกครั้งเริ่มแบบกลับมาสวยอีกครั้งเป็น
อืม อืม อืมอืม อ่า กลับมาเป็นพี่สาวเราที่เคยรู้จัก่
ใช ใช่เป็นพี่สาวเราในเวอร์ชันที่ดีกว่าเดิม
อืม
แสดงว่าคนนี้คือเขามีผลต่อจิตใจ
อืม ใช่ น่ามีผล
อ่าไม่พอย้อน
ไม่ได้บอกพี่อุ้มเลยว่าจะมาพูดเนี่ยจะโดนด่าไหมเนี่ย
อ่ะไม่พอย้อนกลับไปเมื่อกี้เราบอกว่าจะพาไปเข้าคอร์สอะไรนะ
อ๋อก็พวกคอร์สเรียน
อ๋ออยากให้เข้าสังคมอยากให้เจอเออ
ไอ้เข้าสังคมคือ ไม่ได้จะหาแฟนหรืออะไรคือได้มีสังคมใหม่ๆ
อ่าเข้าใจเข้าใจ
เพราะตอนแรกเขาอยู่เชียงใหม่เขายอมตัดทุกอย่างยอมทิ้งทุกอย่างทิ้งแบบเพื่อนทุกอย่างไปอยู่ที่นู่น
อ่า เป็นแม่บ้าน อ่า
ใช่แล้วเขาก็ไม่มีเพื่อนมีอะไรเลยพอเขากลับมาเราก็อ่ะมาเธอจะมานั่งเครียดอยู่คนเดียวไม่ได้แล้วเธอต้องแบบ move on เหมือนตอนฉัน
อืม อืมอะไร
on
อะไรที่
แต่ตอนนี้คือแซงฉันไปแล้วจ้า
เอ่อ อะไรที่นิวรู้สึกว่าเขายิ้มได้เต็มปากเต็มตาตาเป็นประกายเพราะอะไรสัมผัสได้ว่าเขา
เพราะอะไรเหรอคะ อ่ะหนูดิดด้วยหนึ่งดิสนี่คือแบบเป็นพลังใจที่แบบดีมากเลย
อืมอืมอืม
เวลาพี่อุ้มเศร้าเลยดินี่ก็จะแบบมานิวที่นิวเห็นนะคะเขาก็จะมากอดมามีไม่ต้องเสียใจนะมามีเสียใจอยู่หรอแบบพี่อุ้มยิ้มมามียิ้มหรอแต่เหมือนยิ้มเหมือนมามีร้องไห้มามีสู้ๆนะอะไรอย่างเงี้ยนี่ก็เป็นพลังใจอย่าง
เอา ลูกรู้ขนาดนั้นเลยเหรอ
รู้เด็กเขารู้อะค่ะใช่แล้วก็บวกกับ ครอบครัวด้วยแล้วก็ ใครสักคนเป็นวิตามินซีใจเข้ามาอย่างเงี้ย
เติมเต็มให้สดใส
ก็ใช่ทุกอย่างมันก็เลยดีขึ้น
อ่ะแล้วเราอ่ะ
มีวิตามินซียังคะ พี่นิวเนี่ย
เอาทำไมหยุดพูดอะนิวเคลียร์นิวนิว
ทำไมไม่บอกว่ามีสื่อมานี่ <laughs>
นิวเลิกลากนะ
ก็มีคนที่มาวินเหมือนกัน
เออ
มาวินเหมือนกัน
วินแค่ไหนวินแค่ไหนวินเท่าพี่อุ้มไหมหรือว่าพี่อุ้มวินไปก่อนแล้ว
คนละแนวคนละแนว
แต่ว่า top เรา top เท่าพี่อุ้มไหมคะของเรา
จริงๆของนิวก็คุยมา จะครึ่งปีแล้วค่ะ
อ๋อ
ใช่แอบคุย
เออเออเออ
<laughs> ไม่รีบเปิดกลัว
เออแสดงว่าเราก็ไม่ได้ห่วงความโสดแล้ว
ใช่ ไม่เคยหวงอยู่แล้วนะ <laughs> ก็คือไม่ได้หวงไม่ได้ปิดก็คือมันมีมาคุยได้ค่ะแต่คนที่คุยเนี่ยก็เอ้ยรู้สึกว่ามันคลิกสุดแต่ก็ขอแบบมั่นใจกว่านี้ก่อน แล้วค่อยเปิดทีเดียว
ทำไมสุดท้ายพี่ถาม mindset ตอนนี้การมองชีวิตยังไงบ้างกับเรื่องความรักเรื่องลูกเรื่องครอบครัวในอนาคตตอนนี้นิวมองไง
mindset ตอนนี้เหรอรักตัวเองเป็นอันดับหนึ่ง รักตัวเองกับลูกเป็นอันดับหนึ่ง อย่างอื่นที่เข้ามาถ้าไม่ได้ทำให้ชีวิตเราดีขึ้นก็ตัดออกเลยรู้สึกช่วงนี้ตัดอะไรออกจากชีวิตง่ายมากใคร toxic หรืออะไรที่มัน toxic ก็คือตัดออกไปเลยไม่แคร์แคร์แค่ตัวเราคนที่เรารักก็พอ
แสดงว่าชอบหลายคนชมว่าสองพี่น้องนี้สวยเหมือนเดิมสวยกว่าเดิมอีก
ชีวิตเราต้องไปต่อค่ะต้องดูดีขึ้น
โอเคครับ
ขอบคุณค่ะค่ะ